นะ
เออ
จะพาก่อนนะ ตอนนี้มาไม่ได้เลย โหยก่อน
มีไฟหรือเปล่า
จะ
ฮะ
ว่าเราจะสายเพ่งเลยฮ่า <laughs> เป็นทำไมเนี่ยอยู่ตามมาหาเรือเลยโอ้ จะมีโอกาสที่เราจะตกคลองหรือไม่น่าจะตกนี่แหละ
เดี๋ยวก็รู้
ใช่ ทางน่าจะใกล้ๆ
เออน่าจะไปได้เนาะ
แต่ แกดูขึ้นให้
นะตัง ไปได้ไหมเนี่ย ฮะ
ไปได้ละแต่มันลึกหน่อยมันต้อง
ตรงนู้นลงตรงนู้นได้ไหม
ไปได้
โอ้ย
มันรู้ละ
เหรอ ดูน้ำมันน้อย
โอ้ยแล้วยังรู้อยู่ นี่แหละ
ท่วมลงไหมนะ
โอ้โห เห็นนะ เน่เน่เน่ยังไง โอเค ไม่ตกล็อก เสียงดังมาก รอดตายยังวิละ ต่อเลย ว้าว นาหรือทะเลเนี่ย นี่ข้ามสมรภูมิรบได้แล้วนะคนนะ เราก็จะใกล้ถึงเป้าหมายแล้ว โอ้
ไปได้ไหมเนาะ ลองลงลงลงไปได้ไหม
เดินไปใช่ไหม
เดิน
เดินไปไหนอะ
ไปทาง
โอเคจะเดินดูไปดูนะ
ไปเลยลงโค้งไปโค้งไป
โอเค ดูฝึกก่อนนะ เสียอย่างแรงเลยมันมีรูนี่แหละ รูก็คือผมใส่รองเท้าขึ้นแต่ยากมากเลย รองเท้า ค่อยเดินไปแล้วกันค่อยเดิน โอ้นะนี่นะ <laughs> โอเคมันจะไม่ล้มยังไงน่ะ มันไม่ทางล้มหรอก ถ้าเกิดเราเดินแบบเบาๆโอ้ยเหี้ยลืมเลย คนนะ ไปแรงๆ เราต้องรอดที่ได้เราไม่ล้มแน่นอน เราจะไม่ล้มด้านน้ำเย็นน้ำเย็นละ ถึงเขตน้ำเย็นแล้ว ทุกคนนะ กดซับกดยังกดซับยัง นี่แหละเรียกว่าพื้นที่เรียบๆเลยนะตรงนี้ น่าจะไม่เรียบเห็นจ้าละ เดินตรงไปจะใกล้ถึงเส้นชัยแล้วเดี๋ยวคุณนะ ไอ้เส้นชัยนะไปเริ่มตื้นแล้วไอ้เริ่มลึกขึ้นละ เริ่มลึกขึ้นอย่างแรง เริ่มลึกขึ้นเอาตามมามีคนตามมาทุกคนนะ เราสามารถไปได้ ไม่แต่นั้นจะช่วยยังไงเราสามารถไปได้อยู่ดีทุกคนโอ้ มาดิ มาแล้ว <laughs> เย้ เอานะ เดี๋ยวสิ ทำปฏิบัติการสำเร็จ
เสร็จ
ไปกันต่อเลย เมื่อกี้เราผ่านอันดูวิดได้อย่างแรงเลย อันตราย
เอา
ถ่ายเรียบร้อย
ถ่ายผ่านไปเรื่อยๆ
ใช่ มันทำหลาย part เลย ตรงนี้น้ำลดเลยอะ ตรงนี้น้ำหายไปละ
น้ำยุบแล้วครับ
ใช่ อันแล้วเย่
ยุบไปหนึ่งคืบ
คืบ แต่มันไปเพิ่มลงกันแทนอะ ยังจำเลย นะ แชร์แล้วกัน ข้างล่าง เดี๋ยวทุกคนนะ นี่จะให้ดูจุดพีคเลย อยู่ตรงนี้คนนะ
นี่
นี่นะทุกคนเห็นไหม จังจำปะล่ะ
นะ
วันนี้จำมากโอ้โห
น้ำคลองไหลเชี่ยว
น้ำคลอง ตกไปเป็นยังไงนะค่ะ ตรงนี้ โอ้โห
สภาพทะเลน้อย
เอ้ยข้างหน้าน้ำท่วมไม่นอน เห็นคนมาเล่นน้ำเอ้ย นี่นะคะที่ไปจบแล้วเดี๋ยวไปติดตามภาค3ไปเลย ติดตามภาค3เดือนนะ จำแล้ว โอ้ย ปฏิบัติการ ลอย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  ออยอีออยอีออย
ข้าวสาม
โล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 
ตามหมู เนาะ ข้าวตามหมู
หายเลย
โอ้โห
หายว่าไปกับตา ใช่เมื่อวานนี้โคตรดีเลย วันนี้กลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าสลีปแล้วคนนะ
ร้อน
คลิปนี้จบแล้วนะจ๊ะ